เลขจับจับเลขจับจับมาแล้ว1 เมษายนผมก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิพิมพ์คำว่าชนะสิชนะสิมาเลยครับเพื่ออะไรครับเพื่ออวยพรให้ตัวเราเองนั้นเป็นเศรษฐีอวยพรให้ตัวเราเองนั้นโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับกดหัวใจกดติดตามด้วยเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการมูเตลูเพื่อการเสริมดวงและตัวเลขเพื่อความร่ำรวยนั่นเองนะครับ1 เมษายนจะเข้าปีใหม่ไทยแล้วเรียกได้ว่าเข้าสงกรานต์นะครับเราจะต้องโชคดีนะครับเราจะต้องโชคดีต้อนรับสงกรานต์เพราะฉะนั้นวันที่1 เมษายนนี้ผมก็ขออวยพรให้กับทุกคน โชคดีร่ำรวยถ้าทุกคนตอบรับคำอวยพรพิมพ์คำว่าสาธุใต้คอมเมนต์นี้นะครับสาธุให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยในวันที่1 เมษายนและ1 เมษายนนี้สีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภและก็เรียกทรัพย์ให้กับเราก็คือสีเขียวสีม่วง สีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภและก็เรียกทรัพย์ให้กับเราในวันที่1 เมษายนนี้ก็คือสีเขียวและสีม่วงนะครับอย่าลืมเตรียมตัวนะครับแล้วก็เตรียมเสื้อไว้ใส่ด้วยเพื่อต้อนรับความโชคดีในวันที่1 เมษายนและเลขที่ผมจัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่1 เมษายนนี้ก็คือเลข 59 95 69 96 68 86 98 89 92 29 61 16 67 76 66 99ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมนำมาแบ่งปันก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรวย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 ในวันที่1 เมษายนนี้ครับ
พร้อมหรือยัง